วัดบ้านเด่นครับทุกคนเชียงใหม่ครับผมโอ้โหเจดีย์ยอดองค์ประธานสวยมากเลยครับผม คนมาเที่ยวเยอะเลยครับวันนี้ครับทุกคน สวยมากเลยครับทุกคน วัดกว้างมากด้วยครับ อันนี้ผมเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีพระพุทธรูปอยู่ทุกซุ้มเลยนะครับ ทุกคนไหว้ขอพรสักการะครับ วัดสวยงามมากครับผม ศิลปะแบบทางเหนือเลยครับทุกคน แล้วมีพระนอนองค์ใหญ่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับ เป็นพระนอนที่ลักษณะนะครับ คล้ายกับพม่าครับทุกคนเนี่ยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ครับ ทุกคนมาไหว้พระกราบพระด้วยครับผม นี่ครับโอ้โหพระนอนองค์ใหญ่นะครับ ศิลปะแบบพม่าเลยครับทุกคน ภายในวัดนะครับ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะเต็มไปหมดเลยครับ มาวัดเดียวนะครับ ได้บุญนะครับ เยอะมากๆครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ทุกคนมาถ่ายรูปครับ ทุกคนสวยมากวิจิตรมากเลยครับ เป็นศิลปะแบบทางเหนือนะครับ ทุกคนที่วัดบ้านเด่นนะครับ เชียงใหม่ครับทุกคนมานะครับผม สวยมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมนอนเลยเนี่ย นี่ครับ สวยมากครับทุกคน สาธุด้วยนะครับผม